สวัสดีครับ FatMango Channel อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่เราจะไปทำเซอร์ไพรส์ให้กับมะม่วงกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเซอร์ไพรส์มะม่วงโดยการ ไปหาเขาโดยที่เขาไม่รู้เลยนะครับว่าผมอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าเวลาที่เขาเจอผมเนี่ยเขาจะดีใจหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะเสียใจก็ได้นะครับที่เจอผม แล้วก่อนที่จะมาเซอร์ไพรส์เขาในวันนี้นะครับ ผมก็รู้ว่าเขาเนี่ยจะมีนัดทำศัลยกรรมนะครับในวันนี้นะครับ บรรยากาศของเกาหลีณตอนนี้นะครับที่นี่ก็คือ ซินซาดงนะครับ อยู่ใกล้ๆกับซินซา station เลยตอนนี้ผมก็ เดินมาถึงที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ นี่มันจะเขียนว่า Jewelry นี่นะครับ เดี๋ยวไปเจอเขากันครับ มาถึงที่ข้างหน้าแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ทีมงานบอกว่าให้รออีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยเข้าไปนะครับ ตอนนี้กำลัง รออยู่ข้างหน้าใกล้นิดเดียวนะตื่นเต้นมาก
ไม่รู้ตัวเลยเป็นไง เมื่อกี้เมื่อกี้ถามแล้วนะว่ามาคนเดียวหรือเปล่า
뭐 야?
เขาบอกเขามาคนเดียวเขาไม่รู้ตัวเลยค่ะ
어, 뭐 야?
เออ โอ้ สุดยอดอิจฉาจังเลย
아, 뭐야?
เออ
어, 이거 서프라이즈.
ไม่ไม่ไม่รู้เลยใช่ไหม
วันนี้นะครับ เมียเมียจะต้องเจ็บไงครับ
เออ
เราก็เป็น
어, 잘 나 와요.
เออ เห็นเลยว่าเขาจะร้องไห้เขาตื่นเต้นมาก
โอ้ย
เราก็ต้องเจ็บมากกว่าเป็นร้อยเท่า เราก็ทนไม่ได้ครับ ต้องมาให้ถึงที่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยมัน
ก่อนมาที่นี่กลัวมากเลยเช็คกล้องนี่คือแบบหาว่าผมไปเที่ยวกลางคืนหรือเปล่า หายไปอะไรอย่างเงี้ย
เร็วอ่ะฉัน
กลัวโดนด่ามากเลยฮะ
ไม่เมื่อคืนเนี้ยนอนนอนเร็วมากเลยอ่ะ
ก็ลุ้น โอ้
แล้วก็
หวังว่าภาวนาว่าอย่าตื่นมาเช็คกล้อง
ใช่เพราะว่าคนอ้วนแบบกังวลมากคุณโมม่วงแบบเจอคุณโมม่วงจะจับได้ไหมนู่นนี่อะไรเงี้ย
โชคดีมาก
ค่ะดีใจด้วย
หน้าสวยขนาดนี้ต้องสันอีกเหรอครับ
จริงๆ สวยมากอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า
ไม่ใช่
เห็นเขาเห็นเขาอยากจะแบบให้ดูแบบว่าเด็กขึ้น
อืม
ไม่จะเออ
เป็นการ
อ๋อ
ใช่ใช่
ยกกระชับเป็นหลัก
วันนี้คือวันนี้เขาจะทำอะไรบ้างครับ
อ่าก็จะมีรายการก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือการอ่ายกส้มตรงนี้ขึ้น ร่วมกับการเย็บยกกระชับตรงนี้เนื่องจากเนื่องจาก
อ่า ก็คือ
dolly eye ตรงนี้เนี่ยคือฉีดเป็นฟิลเลอร์ที่แบบมันไม่สลายตัวมาแล้วมันจะยังแบบไม่เรียบ
ครับ
เราก็จะทำให้มันเรียบ
ครับ
แล้วก็มีการดูดไขมันแก้มล่างกับเหนียง
อืม
แล้วก็เย็บยกกระชับกรอบหน้า
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งอะค่ะที่ที่คุณมะม่วงเขาเป็นกังวลก็คือเขาจะกังวลเรื่องของจมูก เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเบี้ยว
อืม อืม
ก็เลยจะปรับให้ตรงเนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีดไขมัน
อ๋อ
แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปากให้ดูจูบูจูบู
เยอะไหม
อืมครับ
เออ
ก็เยอะเหมือนกันนะ น่าจะเป็นยังไงบวมไหมครับเนี่ย
ค่ะมีมี น่าน่าน่าจะบวมแต่ไม่มากค่ะ ส่วนใหญ่จะบวมมากในช่วง
อืม
สามถึงห้า วันแรกแต่จากนั้นก็จะดี
ครับ จะเข้าห้องแล้วใช่ไหมครับ
จะเข้าค่ะ
อีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปพบกับคุณหมอค่ะ
แต่ว่าเจอกันสามีเราอยากอยู่กับ
อืม
โอ้
สามีเลย
น่ารัก
เฟกมาก
จริงๆนะเห็นเขาแบบตอนแรกเขาเขาเขา
ไม่ใช่แปลกตกใจมากเลยอ่ะจริงๆไม่รู้เรื่องเลย
เขา
ครับก็โอเคถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะครับนี่ครับวันนี้เขาก็มาศัลยกรรมที่โรงพยาบาล
ค่ะ
จิวเวลรี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะมาทำแบบมะม่วงก็มาที่นี่กันได้นะ
ได้ค่ะก็สามารถติด
โอเค
คือซินซา station ทางออกที่หนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
좀 있어요. 여기 보시면 여- 여기가 좀 더 차, 어, 있긴 한데 여기 뼈랑 이게
จะไปนะ
โอเคนี่ก็มะม่วงจะเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วนะครับ ส่วนผมก็ไปพักผ่อนก่อนนะ
พักผ่อนเออไปเที่ยวนะ
แล้วก็เที่ยวด้วย
โอเค โอเค ดีใจ ก้มหน่อยดิอืมคงต้องบอกอ่ะ โอเค
Good luck นะครับ
เจอกันพรุ่งใหม่นะ
ระหว่างที่รอมะม่วงทำหน้าอยู่นะครับ ก็ออกมาเดินเล่น ใกล้ๆที่โรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนกาโรสุกิวนะครับ เป็นถนนยอดฮิตของเกาหลีแล้วก็คนไทยที่มาเที่ยวที่นี่กันนะครับ ถนนดูสะอาดสะอ้านดีมากเลยนะครับ อยากให้ถนนหน้าบ้านของผมเป็นแบบนี้บ้างจังเลยนะครับ มาที่เกาหลีแล้วก็ยังไม่ได้เจอโลฮาเลยครับ แล้วทางโรงพยาบาลก็ให้ มะม่วงนอนพักหนึ่งคืนด้วย ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเจอโลฮาเมื่อไหร่นะครับ คิดถึงมากๆเลย สรุปว่าที่เข้าไปเนี่ย หลายชั่วโมงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เขาจะได้ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ดูอาการเขานะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับก็ อยู่ที่ห้องพักฟื้นแล้วนะครับ ออกมาเป็นมัมมี่เลยนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าไม่ต้องมาเฝ้านะครับ แต่พอผมมาดูแล้วเนี่ย แล้ว เห็นเป็นแบบนี้ก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ ก็เลยคิดว่า <laughs> อยู่เฝ้าเขาดีกว่า เพราะว่า ตรงนี้มีเตียงอีกเตียงหนึ่งให้อยู่ด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าเอออยู่ดูแลเขาดีกว่า แต่จริงๆแล้วนะครับเขาก็จะมีนางพยาบาลประจำของที่นี่นะครับ เขาจะมี standby อยู่ ใครที่ต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะมีปุ่มแบบนี้นะครับ ให้กดขอความช่วยเหลือได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีคนมาเฝ้าก็สามารถจะเรียกพยาบาลมาดูให้ได้นะครับ อืม คนอยากจะสวยเนี่ยต้องอดทนจริงๆนะครับ สู้ๆนะครับมะม่วง ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เลยนะครับ ที่ต้องมาดูแล เมียสุดที่รักนะครับ ปกตินี่เขาจะเป็นคนที่แบบแข็งแรงมากนะครับ แต่วันนี้เขากำลังอ่อนแออยู่นะครับ กินน้ำเองยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ เมายานอนหลับนะครับ ผ้าห่มไหมมาอืมตอนนี้นะครับผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ จะมาดูว่าโรฮาจะดีใจไหมนะครับ เซอร์ไพรส์มะม่วงแล้วมาเซอร์ไพรส์โลฮาบ้างดีกว่า
이렇게 했어.
왜?
여기를 이렇게 찌.
이거는 밴드 붙인 거야, 밴드.
어! 이거 봐봐. 엄마 이거 봐봐. 코.
코 피나, 코 조, 코야, 코, 코도 조자 맞았어.
피봐. 어! 코 때. 일로 와봐, 일로 와봐, 일로 와봐. 엄마 이거.
심해요.
알았어. 이거 봐봐. 하나, 둘, 셋. 보여?
응.
엄마가, 아, 어?
심해요.
엄마 봐봐.
เลยอ่ะ
어?
아빠.
어?
아빠.
어?
아빠.
아빠? 어, 아빠인지 어떻게 알았대? 아우, 귀여워. 아빠 안아줘.
ป้าโกหกหรือเปล่า หืม ฮะ
아빠ไม่โกหก
ป้าไม่โกหกเนาะอืม คิดถึงจะไปเล่นกันแล้วนะใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เฮ้ยโปเกมอนคานี่
โอ้ยกอดก่อนได้ไหมอ่ะหืม
โปเกมอนคาดูดิ
กอดก่อนได้ไหมอ่ะ
โปเกมอน
คิดถึงไหมครับ
ครับ
อืมไหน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 
<laughs> เมื่อกี้ตาปวดฉี่ออกอยากจะออกมา
อ๋อเหรอปวดฉี่เหรอ
เออ오 줌 싸 쉬
ฮะ ฮะ
เอาดูนะว่าไอ้นี่อยู่ในนี้ซูเปอร์เอ็ก
อ๋อมี surprise egg ด้วยเหรอที่เนี่ย
ไม่ใช่
เหรออัน
มีเย็บเย็บ
ที่ไทยหรือเกาหลีอันไหนดีกว่ากัน
เกาหลี
เอ๊ะยังไม่ทันถามเสร็จเลยเกาหลีแล้ว ฮะอุ้ยหมุนอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว
เอาบนมุนสิ
อ๋อ หมุนสิอ๋อ
그렇지.
เอาไปฉี่ก่อนไหมฉี่ก่อนไหมฉี่ก่อนไหม
껏, 껏,껏.
ลืมเลย
엄마 이게 시, 혼자 갈 수 있지?
ไปไหนครับเนี่ย ไปไหน ไปไหน
ไม่ปล่อยเลย
ไปไหน กลัวหายเหรอฮะ อืม
รักมากเลยค่ะ
อืม ยังไง ช่วยป้อนข้าวกระเด็นเลย อืมมาถึงดูแลอย่างดีเลยนะฮะดูดิครับ อืมช่วยป้อนให้เลยใช่ไหมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหนทำไม ไหนเลยกินยังไงเนี่ยเฮ้ยอุ้ย มันบิ๊ก What โอ้โห ข้าวต้มเหรอ นี่มันข้าวต้มแล้ว
ก็ตาม
โอ้ยแล้วก็ป้อน ตอนนี้นะครับอาม่าก็เจ็บอยู่นะครับต้องไปพักผ่อนนะครับเราหามาช่วยอาป้าปิดรายการด้วยนะคร
คัรับ
บ ยังไงแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไร อัปเดตเกี่ยวกับหน้าของมะม่วงยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า
ครับ
ดีขึ้นหรือเปล่านะครับครับ
มาติดตามไหมครับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่นะคร
คัรับ
บ Fat
และแมงก็
Mango
โลหะ
Yeah, see you.